สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมากับรายการของโคตรดีงานอีกครั้งนะครับผมก็ห่างหายกันไปหลายสัปดาห์อยู่นะครับนี่ก็เป็นคลิปแรกของปีเนาะที่เป็นคลิปเกี่ยวกับการรีวิวหนังสือเนาะก็อย่างที่พูดไปประมาณท้ายปีที่แล้วนะครับผมก็พูดเกริ่นในคลิปสุดท้ายว่าตัวผมเนี่ยนะครับในปีนี้นะกะว่าจะปรับเปลี่ยนหลายๆอย่างนะครับลองผิดลองนู้นลองนี่บ้างนะครับซึ่งก็ต้องเนี่ยบอกเลยว่าปีนี้อาจจะเป็นปีที่รีวิวหนังสือน้อยลงนะครับเพราะด้วยอย่างหนึ่งคือผมรู้สึกว่าผมตอนนี้เนี่ยมีมันไม่ค่อยเหมือนเดิมนะครับอะไรหลายๆอย่างที่ตอนแรกๆเราทำเรารู้สึกว่าเออเราชอบอย่างเนี้ยรีวิวหนังสือผมว่าผมเริ่มจะพูดไม่เหมือนเดิมหรือเรื่องอะไรดีมันไม่ใช่ตอบโจทย์ที่ผมคิดขนาดนั้นนะครับก็เลยว่าเออจะเว้นว่างไปบ้างนะครับกลับมาทำบ้างซึ่งโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นหนังสือใหม่ๆซะมากกว่านะครับตอนนี้ก็จะเลือกหนังสือเก่าแล้วนะครับก็นั่นแหละจะปะปนกันไปทำคอนเทนต์ใหม่ๆด้วยนะครับซึ่งปีนี้อาจจะเน้นพวกเรื่องเกมเป็นหลักนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็เออชอบเล่นเกมเอาไงคือตอนนี้เล่นเกมมาจากที่คลิปเดือนนี้หายไประดับหนึ่งก็คือผมติดเกมอยู่นั่นเองนะครับก็คือติดมอนทันแล้วจริงก็เป็นเรื่องของช่วงเวลาตารางเรียนเทอมนี้ด้วยนะครับตารางเทอมนี้เนี่ยบอกเลยว่ามันก็แน่นเอียดอยู่ในระดับหนึ่งซึ่งผมก็เลยแบบหาเวลาที่จะมาถ่ายลำบากมากขึ้นนะครับไม่เหมือนเดิมและอีกอย่างหนึ่งที่อาจจะเป็นประเด็นที่ทำให้ผมไม่ค่อยอยากจะรีวิวหรือเรียกว่ามันมีหนังสือหลายๆเล่มที่ผมเคยรีวิวไปแล้วล่าสุดมานั่งซื้อตามอ่านเนี่ยบอกเลยว่าไม่ค่อยประทับใจนะครับหลายเรื่องหลักๆเลยเอาเป็นสามเรื่องเมนที่ผมเคยแบบอวยๆนะครับก็มีแบบอย่างเรื่องสกิลโกงไร้เทียมทานสร้างมาในสองโลกเนาะแล้วก็มือสังหารอวตารมันอ่างโลกแล้วก็แบบอวตารมาโลกเกมจีบสาวนะครับประมาณสามเรื่องเนี่ยซึ่งผมก็ได้อ่านเล่มต่อไปแล้วยิ่งสกิลโกงไร้เทียมทานเนี่ยบอกเลยว่าไม่ชอบเนื้อหาเลยนะครับเรียกว่าแบบมันเหนื่อยอ่ะแล้วก็อีกอย่างนึงที่ทำให้มาตรฐานผมสูงขึ้นก็ต้องบอกเลยว่าคือหนังสือเรื่องที่จะมารีวิวในวันนี้นี่เองนะครับเคยเกริ่นไว้ในสิ้นปีที่แล้วแล้วว่าเป็นการ์ตูนที่ผมชอบสุดในปีที่แล้วนะครับซึ่งแน่นอนครับในปีนี้เนี่ยก็เลยว่าจะเอามารีวิวนะครับผมซึ่งเป็นการ์ตูนที่เป็นมาตรฐานที่นับว่าสูงนะครับแบบถ้าจะมาเนื้อหาแบบเก่งจ๋าเก่งเทพมันรู้สึกว่าแบบแล้วมันไม่มีความลุ่มลึกผมว่าแม่งไม่โอว่ะแต่เรื่องนี้เนี่ยมันมีอะไรที่ผมชอบเยอะมากนะครับเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังซึ่งวันนี้ครับก็เลยจะมารีวิวกับหนังสือการ์ตูนเรื่องนี้ครับผมขอต้อนรับสู่ห้องเรียนนิยมเฉพาะยอดคนนะครับซึ่งอันนี้เป็นเล่มปีสองนะขอโทษทีนะครับเพราะว่าผมไม่มีเล่มหนึ่งนะครับผมไม่ได้ซื้อเล่มหนึ่ง สอง สามเพราะว่าเล่มหนึ่ง สอง สามเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันสามารถที่จะพอถูถ่ายจากอนิเมะได้นะครับเรื่องนี้เนี่ยก็คงมีคนหลายคนเคยดูแล้วเพราะว่ามันอยู่มาหลายปีแล้วนะครับเอาจริงตอนนี้ก็อยู่ทั้งใน Netflix ใน Mood Thailand นะครับใน YouTube Mood Thailand เนี่ยก็ไปหาดูกันได้เลยคืออย่างแรกนะครับนั่นแหละมันฟรีและถูกลิขสิทธิ์นะครับใครที่อยากจะรู้ในเรื่องนั้นเนี่ยผมก็แนะนำให้ลองไปเกิดดูได้เลยนะครับซึ่งผมเนี่ยมีซื้อนะครับเล่มสี่ ห้า หก เจ็ดนะครับ เจ็ดจุดห้า แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด แล้วก็ สิบเอ็ดจุดห้า นะครับทั้งหมดนี้นะครับเล่มปีสองเล่มตอนนี้มีอยู่สองเล่มนะครับก็โดยรวมก็คือนั่นแหละประมาณสิบเล่มนั่นเองแล้วสิบเล่มเนี้ยผมบอกเลยผมซื้อภายในช่วงระยะเวลาไม่เกินหนึ่งเดือนนะครับประมาณเดือนเดียวผมซื้อแม่งสิบเล่มเลยแต่ก็ชอบมากคือผมติดงอมแงมเลยช่วงหนึ่งนะครับคือช่วงที่เริ่มอ่านจำได้เลยว่าแบบพอผมอ่านเล่มสี่เสร็จใช่ป่ะผมแม่งทุรนทุรายอยากได้เล่มห้าอ่านมากตอนแรกผมดูอนิเมะจบแล้วผมก็อยากลองอ่านนิยายดูนะครับก็เลยไปซื้อเล่มสี่มาพอซื้อเสร็จอ่านแม่งประมาณแบบไม่ถึงสัปดาห์เดียวสองสามวันนะครับอ่านเสร็จปุ๊บเชี่ยสนุกว่ะ อยากอ่านเล่มห้าโอ้ควานหาเลยผมแบบหาซื้อในเน็ตคือตุ้มตุ้มตุ้มซื้อไม่ยั้งนะครับสุดท้ายก็เนี่ยโอ้มาเต็มสิบเล่มนะครับเรียบร้อยจุกๆนั่นแหละบอกได้ง่ายๆเลยว่าผมชอบมันขนาดไหนเนาะโอเคนะครับก็อย่าอะไรมากไปกว่านี้เลยนะครับเรามาเข้าเนื้อหากันเลยดีกว่าก็เนื้อหาเรามาดูที่ตัวหนังสือนะครับเอาผมขอเป็นรีวิวเล่มปีสองเล่มหนึ่งกับปีหนึ่งตอนเล่มสี่ละกันนะครับ อันนี้ผมไม่ชัวร์นะเพราะว่าเอาจริงเหมือนเขาลอง test แบบลอง test print นะครับปีสองเล่มหนึ่งเนี่ยนะครับเนี่ยเห็นไหมหนังสือมันจะอ่อนมันจะอ่อนมากครับถ้าเทียบกับของเล่มสี่ตอนปีหนึ่งนะครับเนี่ยเห็นไหมมันจะแข็งกว่ามากก็กระดาษครับมีความนั่นแหละอย่างที่บอกเลยไม่ได้ยืดหยุ่นมากแข็งๆนะครับด้านในนี่ก็ไม่มีกิมมิคอะไรมากมายนะครับเป็นภาพแนวนั่นแหละครับเป็นภาพ draft ง่ายๆไม่มีอะไรนะครับปกปกน่าจะคนละสีไปเรื่อยๆเนาะซึ่งปกนอกเนี่ยก็ไม่ได้ดีนะครับมีความไม่ไม่ไม่ได้มีความกระชับมากนะครับเห็นไหมมีความโปร่งๆและเรียบร้อยนะครับผมไม่ได้อ่านบ่อยนะครับผมอ่านครั้งเดียวนะครับคืออาจจะมีเปิดซ้ำๆผมมันเป็นนิยายเรื่องแรกๆที่ผมชอบมานั่งเปิดอ่านซ้ำๆเหมือนกันนะคือมันไม่ได้อ่านแบบอ่านใหม่ตลอดอ่ะมันอ่านแค่แบบพล็อตตรงที่ผมชอบผมก็จะมานั่งอ่านขยี้อ่านนั่นแหละโดยส่วนตัวหนังสือเนี่ยมันก็ของสำนักพิมพ์ฟีนิกซ์เนาะมันก็ไม่ได้มีอะไรหวือหวาขนาดนั้นนะครับเออมันมีหวือหวาแค่เรื่องราคาแหละแต่โดยรวมก็นั่นแหละผมว่าเนื้อหามันสนุกงั้นผมจะไม่ขออะไรเยอะแล้วกันเรื่องนี้ครับก็เขียนโดยคินุงาสะโชโงะนะครับผมแล้วก็ภาพโดยโทโมเสะชุนซาคุนะครับแล้วก็แปลโดยฉันขวัญอดิศัยนะครับถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับผมก็โอเคเรามาเข้าสู่เนื้อหานะครับเนื้อเรื่องเนี่ยผมขอเล่าเป็นองค์รวมแล้วกันผมว่าหลายๆคนอาจจะดูอนิเมะอยู่แล้วนะครับงั้นขอเล่าเป็นองค์รวมถึงธีมเนื้อหาของเรื่องนะครับธีมเนื้อหาเนี่ยก็จะเล่าอยู่ในเรื่องของรั้วโรงเรียนนะครับซึ่งเป็นโรงเรียนมัธยมปลายอย่างโคโดอิคุเซนะครับเป็นโรงเรียนอันดับหนึ่งอันดับต้นๆของญี่ปุ่นก็ว่าได้นะครับเป็นโรงเรียนที่คอยผลิตบุคลากรระดับชั้นนำของประเทศนะครับแต่การเรียนของโรงเรียนเนี่ยไม่ใช่แค่การเรียนเพื่อที่จะเก่งคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์เก่งวิชาการนะครับโรงเรียนนี้ต้องการคนที่เก่งรอบด้านนะครับคือต้องบอกเลยว่ามีการสอบที่พิเศษมีการแข่งขันกันที่แตกต่างจากโรงเรียนอื่นปกติโรงเรียนอื่นแข่งขันกันเรื่องอะไรครับก็แข่งด้านกีฬาหรือแข่งด้านวิชาการแข่งข้อสอบอันนี้ก็จะใกล้ๆกันแต่มันเป็นข้อสอบที่ไม่ได้สอบด้วยปรนัยหรืออัตนัยครับมันเป็นการแข่งขันที่มีการสอบแบบพิเศษที่ต้องใช้ทั้งไหวพริบใช้ไหวพริบใช้สัญชาตญาณใช้ทั้งความสามารถทั้งวิชาการและก็ร่างกายคือมันเพื่อสร้างคนเก่งอย่างแท้จริงครับมันเป็นโรงเรียนที่แข่งขันกันแบบสุดๆนะครับซึ่งโรงเรียนนี้นะก็มีบทลงโทษสูงสุดนะครับคือการไล่นักเรียนออกเอาจริงสำหรับผมผมไม่ค่อยรู้สึกว่าการไล่ออกมันรุนแรงขนาดนั้นนะถ้าจะให้เจาะลึกผมว่าตัวละครมันจะรู้สึกว่ามันน่ากลัวเพราะว่าในโรงเรียนโคโดอิคุเซนนะครับจะใช้ระบบการใช้จ่ายเป็นระบบ point หรือคะแนนนะครับซึ่งคะแนนนี้ที่นี้ก็จะได้จากการสอบพิเศษเอยหรือการแบบเป็นคะแนนจากห้องนะครับในหนึ่งห้องเนี่ยพอมีคะแนนเก็บเนี่ยนะครับก็จะแจกจ่ายทุกเดือนเป็นเหมือนเงินเดือนให้กับนักเรียนนะครับซึ่ง แต่โรงเรียนเนี้ยเป็นโรงเรียนระดับสูงถูกไหมซึ่งเขาก็มีเครื่องอำนวยความสะดวกมากมายครับทั้งโรงหนังทั้งห้างสรรพสินค้าบลาบลาแล้วคุณมี point ที่จะใช้จ่ายคุณสามารถซื้อได้ทุกอย่างนะครับคือโรงเรียนเนี่ยนะครับมีทั้งหมดสามชั้นปีแล้วแต่ละชั้นปีเนี่ยจะมีทั้งหมดสี่ห้องก็คือห้อง A B C D นะครับซึ่งห้อง A B C D เนี่ยก็จะมีการแบ่งเหมือนเกรดเลยห้อง A จะคือสุดยอดนะครับห้อง B จะรองลงมาห้อง C จะรองลงมาแล้วก็ห้อง D นะครับห้องที่จบไปแล้วจะได้รับสิทธิพิเศษต่างๆเดี๋ยวมีเพียงแค่ห้อง A นะครับห้องที่เหลือนะก็เป็นแค่เด็กจบจากโรงเรียนนี้นะครับไม่ได้มีสิทธิพิเศษเพราะว่าคนที่จบจากห้อง A ได้เนี่ยนะครับก็จะได้รับสิทธิพิเศษอย่างการที่จะสามารถเข้าทำงานที่ไหนก็ได้หรืออาจจะเป็นการแบบเข้ามหาลัยอะไรประมาณนั้นคือคือคนพร้อมอ้าแขนรับนะครับคุณสามารถสมัครงานได้ง่ายมากอะไรประมาณนั้นซึ่งเอาจริงในประเทศญี่ปุ่นก็อย่างที่รู้ฮะการทำงานหรืออะไรของเขามันหนักก็ประมาณนี้ในเรื่องมันก็จะคงอยู่ในเรื่องของรั้วโรงเรียนที่มีการแข่งขันสูงนะครับซึ่งนะครับตัวละครนำของเรื่องนะครับก็คือตัวละครอายาโนะโคจิคิโยทากะนะครับผมก็เป็นนี่ครับหนุ่มในเล่มปกนี้เลยนะครับผู้ชายคนนี้นั่นเองคือใครดูอนิเมะเนี่ยผมไม่รู้ว่าหลายๆคนชอบไหมนะแต่ผมโคตรชอบผมโคตรชอบตัวละครตัวนี้มากเลยครับคือผมต้องบอกเลยว่าผมเคยดูอนิเมะเรื่องนี้มานานแล้วตั้งแต่ช่วงแบบมันใหม่ๆประมาณนั่นแหละตอนผมมัธยมซึ่งผมอะรู้สึกว่าชอบตัวละครตัวนี้มากมันมีความแบบใช้คำว่า badass มันก็อาจจะดูแบบมันอาจจะไม่ตรงตัวละครแต่มันมีความ cool อ่ะใช่มันคือความเท่คือตัวละครตัวนี้นะครับถ้าใครได้ดูอนิเมะก็คงจะรู้ว่าคือตัวละครตัวนี้เขาหน้านิ่งมากมันเป็นตัวละครที่ไม่มี ความรู้สึกเป็นพวกพระเอกแบบพระเอกการ์ตูนญี่ปุ่นอ่ะส่วนใหญ่มันจะมีอยู่มันไม่กี่แบบหรอกครับซึ่ง type ส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบว่าแบบมีความแบบนี่ไงใส่ซื่อมีความบริสุทธิ์ใจมีความแบบกล้าหาญหรืออะไรแบบแต่ส่วนใหญ่มันจะไม่มีการเก็บอารมณ์ถึงขั้นนี้ซึ่งตัวละครอายาโนะโคจิมันเป็นตัวละครที่แบบมันไม่แสดงออกอะไรเลยยิ่งบริบทบทพูดของเขามันมันทำให้เห็นเลยว่าเขานิ่งเฉยต่ออะไรหลายๆอย่างมากอ่ะซึ่งผมชอบนั่นแหละคือตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่เท่มากนะครับนอกจากตรงนี้เขายังเป็นตัวละครที่ลึกลับมากๆนะครับคือมันไม่ใช่ตัวละครที่มาอวดเก่งเขามีความลับหลายอย่างเขามีเหตุผลนะครับซึ่งก็ต้องรอไปอ่านดูผมไม่อยาก spoil จริงมันโอ้ยดีนะครับแต่ที่บอกได้เกริ่นๆได้อย่างหนึ่งคือตอนเนี้ยบอกตรงๆว่าตัวละครอายาโนะโคจิเนี่ยในด้านของสเกลพลังของเขาเนี่ยนะครับความสามารถในโรงเรียนทั้งพละกำลังวิชาการหรืออะไรเนี่ยยังไม่เฉลยจนแบบหมดเปลือกขนาดนั้นคือเรารู้แค่อย่างเดียวว่าเขาเก่งซึ่งใครที่ชอบตัวละครพระเอกเก่งๆเรื่องนี้แล้วก็ต่อมานะครับที่เรื่องนี้ที่มันน่าสนใจนะครับที่ผมชอบอ่าของเรื่องของการสอบเอาจริงการสอบพิเศษเนี่ยเขาเรียกว่าการสอบพิเศษในเรื่องนะครับจะเป็นการสอบที่ไม่เกี่ยวกับข้อเขียนหรือวิชาการจะเป็นการสอบที่จัดขึ้นมาแบบแปลกๆดูดีจะแบบอย่างที่ในการ์ตูนมันจะมีตอนหนึ่งนะครับเป็นการ survivor ในเกาะร้างนะครับซึ่งก็ใครที่ยังไม่เคยดูก็ลองไปหาดูแต่ผมไม่ spoil เนาะก็แค่บอกว่าเนี่ยมันมีการสอบที่พิเศษมากๆอย่างแบบไป survivor ไปใช้ชีวิตรอดในเกาะร้างกันซึ่งนั่นแหละการสอบมันมีเอกลักษณ์ซึ่งเอาจริงถามว่าตอนอ่านงงไหมงงมันมีหลายอย่างที่อธิบายไม่ค่อยละเอียดไม่สิมันอธิบายละเอียดมากเกินไปจนแบบบางคนอย่างผมเนี่ยเป็นคนที่อ่านไม่ค่อยชอบอ่านรายละเอียดอ่ะมันน่าเบื่อนะครับมันจะน่าเบื่อแล้วมันก็อาจจะแบบไม่ตั้งใจอ่านนะแต่ต้องบอกตรงว่าถ้าคุณตั้งใจอ่านมันสนุกมากนะครับมันสนุกจริงๆแต่มันไม่ได้เข้าใจยากเพราะสุดท้ายพอตอนท้ายๆเนี่ยตัวละคร ต่างๆเนี่ยนะครับก็จะคอยมาอธิบายให้เราฟังนะครับหลักๆเลยคืออายาโนะโคจินั่นแหละนะครับที่แบบตอนแรกๆเนี่ยก็จะเป็นการสอบที่ดูยากมากดูแบบเสียทางแต่แบบตอนสุดท้ายพอสรุปเนื้อหาในอายาโนะโคจิเนี่ยก็จะเล่าถึงแผนการว่าเขาทำอะไรไปบ้างอะไรประมาณนี้นะครับใครดูอนิเมะก็คงจะพอเข้าใจว่าเขาเป็นยังไงอะเนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบคือปมตัวละครตัวละครหลายๆตัวนะครับที่เชื่อมกับอายาโนะโคจิเนี่ยทั้งเพื่อนร่วมชั้นนะครับซูซูเนะเอยนะครับตัวเคหรือมีหลายตัวมากนะครับซึ่งในอนิเมะเนี่ยมันยังไม่ค่อยโชว์สักเท่าไหร่แต่ในเรื่องหนังสือเนี่ยมีตัวละครหลายตัวมากที่ผมทั้งอวยทั้งชอบทั้งเกลียดซึ่งโอ้ยมันมีหลายตัวมากนะครับมันมีตัวหนึ่งนะครับมันคือริวเอ็นนะครับริวเอ็นเนี่ยเขาเป็นตัวละครที่ในอนิเมะเราเห็นคร่าวๆเนาะซึ่งในเล่มเนี่ยจะมีเนื้อหาของเขาหลายช่วงอยู่ซึ่งโอ้ยผมอะชอบตัวนี้มากนะครับมีหลายๆอย่างที่ชอบนั่นแหละมันมีหลายตัวที่น่าสนใจมีปมของตัวเองแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ต้องชื่นชมเรื่องนี้เลยคือมันเป็นเรื่องที่แนวจิตวิทยาหน่อยๆคือบางครั้งเนี่ยแบบพระเอกการ์ตูนเรื่องอื่นเนี่ยเวลาไปปลอบเราก็จะแบบปลอบด้วยความแบบใจดีมากๆแต่เรื่องนี้มันมีจิตวิทยาซึ่งวิธีการปลอบมันก็จะคนละแบบซึ่งมันตรงท้ายผมมากๆนะครับตรงนี้เป็นพล็อตที่น่าประทับใจมากๆนะครับซึ่งอันนี้ผมชอบมากแต่มันไม่ใช่ว่าไม่มีข้อเสียนะครับทุกอย่างที่ผมพูดมานั่นคือผมชอบแล้วต่อมาที่เป็นปัญหาของเรื่องนี้คือตัวละครเยอะมากนะครับตัวละครนักเรียนมันร้อยกว่าคนอ่ะมันล่อสี่ห้องแล้วยังไม่รวมสามชั้นปีมันมีให้ศึกษาสามชั้นปีอ่ะโอ้โหชื่อตัวละครเยอะมากซึ่งต้องบอกเลยว่าแบบใครที่จะคิดจะอ่านเนี่ยก็อยากให้อ่านตั้งแต่เล่มหนึ่งนะจะได้จำหน้าได้นะครับแต่ถ้าใครไม่อ่านแล้วไปดูอนิเมะผมเนี่ยก็แนะนำว่าให้เริ่มจำจำชื่อไว้เลยนะครับถ้าคิดจะอ่านต่อก็มองมองจำชื่อไว้ใครจำเก่งก็ดีไปนะครับแต่ผมแบบจำไม่เก่งดังนั้นมันยากมากนั่นแหละครับบริบทโดยรวมผมเลยชอบเนื้อหาเรื่องนี้มากนะครับมีความแบบหักเหลี่ยมมีพล็อตที่แบบเป็นการหักมุมซึ่งผมใครชอบแนวหักมุมผมว่าเรื่องนี้ดีเลยนั่นแหละโดยรวมเป็นการ์ตูน light novel ที่ผมชอบมากและมาตรฐานมันก็สูงนะครับมันเป็นเรื่องที่เราอยากอ่าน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 เพื่ออยากจะรู้ว่าจุดจบของแต่ละเล่มเป็นยังไงซึ่งตอนนี้นะครับก็อย่างที่บอกเลยว่าตอนตอนนี้ปีสองเนี่ยของเล่มปีสองนะครับมีแค่สองเล่มเนาะก็ถ้าใครจะซื้อเนี่ยนะผมแนะนำนะครับเป็นแนะนำให้อ่านในแค่เล่ม สิบเอ็ดจุดห้า นะครับเล่มหนึ่ง สองเนี่ยซื้อได้แต่ถ้าจะตอนเล่มสามออกมาแล้วเนี่ยผมไม่แนะนำให้ซื้อนะครับผมไปพอจะรู้มาบ้างว่าคืออันนี้แค่รู้นะเพราะว่าพล็อตเขาก็บอกแล้วในท้ายเล่มสองว่าเนื้อหาในเล่มต่อไปเนี่ยมันจะเขียนควบเป็นสองเล่มนะครับถึงจะจบเนื้อหาหนึ่งบทมันต้องใช้สองเล่มก็คือสามกับสี่ก็แนะนำว่าใครจะซื้อก็อดทนรอสี่ด้วยเลยละกันซึ่งผมก็จะรอสี่นะครับทีเดียวก็ประมาณนี้นะครับสำหรับหนังสือการ์ตูนเรื่องนี้เนาะก็สำหรับใครที่ชอบนะครับก็แนะนำนะครับก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับใครมีการ์ตูนอะไรใหม่ๆแนะนำก็ดีนะครับเอาแนะนำมาดูหรือมีสไตล์แบบพี่ผมว่าเรื่องนี้แม่งลึกซึ้งเข้มข้นผมชอบเนื้อหาที่เข้มข้นแล้วก็ดราม่าเป็นหลักนะครับก็ใครที่มีอะไรประมาณนี้ก็แนะนำมาได้โรแมนติกผมก็ชอบนะแต่ขอไม่เอาการ์ตูนที่มันเรียกว่าดี เนี่ยตอนหลังๆอย่างพวกไอ้ skill โกงไร้เทียมทานที่แบบพลัง over over อะไม่เอานะเริ่มเบื่อแล้วอะแบบมันเขียนพล็อตได้แบบเล่าเรียบแล้วแบบเหมือนเห็นเยอะแล้วอะนะครับผมขอเนื้อหาที่มันเข้มข้นใครมีอะไรมาแนะนำก็ลองมาได้นะครับก็ทุกวันนี้มีคนแนะนำมาเยอะผมต้องขอเวลาในการแบบอ่านซะหน่อยนะครับเดี๋ยวจะเริ่มซื้อทยอยมาอ่านก็ต้องขอรอกันหน่อยเนาะถ้าใครอยากฟังรีวิวหรือแบบฟังความรู้สึกของผมเนาะก็ยังไงก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมก็ยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์ด้วยนะครับผมก็เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ